สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดู วิธีการใช้งานของเครื่อง HZ Modify ตัวท็อปกันนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวที่ ใช้บอร์ดของตัวนี้ใช้เครื่องของบอนชินะครับบอนชิตัวนี้บอร์ดข้างในจะเป็นบอร์ด 140 แอมป์ peak นะครับ ก็ <coughs> ใช้งานได้ 100 แอมป์นะครับนะฮะชุดวัดโวลต์วัดแอมป์ผมก็จะใส่เป็น 100 แอมป์เข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับก็ มีระบบเสียงเตือนเมื่อคีบขั้วผิดนะครับ ก็แนะนำว่าให้คีบขั้วแบตเตอรี่ก่อนเปิดเครื่องนะครับ ถ้าเราคีบผิดมันจะมีเสียงดัง นะครับ อันนี้คือ ฝั่งนี้เป็นลบแต่ผมเอาบวกมาจี้มันก็เลยดังนะครับ อันนี้คืออาการของการ ต่อผิดขั้วนะครับ ก็จะดังนะครับ แนะนำว่าให้ ต่อขั้วแล้วก็คีบแบตก่อนเปิดเครื่องนะครับ นะฮะจะทำให้ระบบป้องกันการคีบขั้วผิดใช้ได้ผลทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ป้องกันไม่ให้เครื่องเราเสียหายด้วยนะครับ ถ้าต่อถูกนะครับก็จะไม่มีเสียงดังขึ้นนะครับ นะฮะเราก็เปิดเครื่องได้เลยครับ จากสวิตช์ด้านหลังนะครับ เปิดปุ๊บข้างในก็จะมีแสงไฟสีฟ้านะครับ จริงๆเป็นแสงสีขาวนะครับ แล้วก็แผ่นอะคริลิกใสมันเป็นสีน้ำเงินนะครับ นะฮะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ระบบ Dual Pulse ใช้ความถี่นะครับ ความถี่เราก็สามารถปรับได้นะครับ ความถี่ที่เราเห็นผล ตรงเข็มก็จะอยู่ประมาณ 1-50 เฮิรตซ์นะครับ นะฮะความถี่ก็จะอยู่ 1-50 เฮิรตซ์นะครับ อันนี้ผมติดตัว K ผิดไปตัวหนึ่งเดี๋ยวจะแปะทับให้นะครับ นะฮะก็ นะฮะเริ่มต้นเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ตัวนี้มีสวิตช์ start stop นะครับ สวิตช์ start stop เอาไว้ใช้ต่อเมื่อ เวลาที่เราจะเปลี่ยน ไปคีบแบตลูกอื่น เราไม่อยากปิดเปิดเครื่องใหม่นะฮะเราก็มากด stop แล้วก็ ย้ายปากคีบไปคีบ แบตลูกใหม่นะครับ ถ้าคีบผิดมันก็จะร้องเตือนนะครับ นะฮะแนะนำว่าให้กดปุ่ม stop นะครับ ถ้าไม่กดนะฮะเราไปคีบนะฮะระบบไฟจะย้อนเข้า ภายในตัวเครื่องทำให้เครื่องเสียหายได้นะครับ แล้วก็มาดูระบบพื้นฐานก็จะมี pulse กระแทก pulse ยก ปรับ speed pulse นะครับ limit กระแสปรับโวลต์ปรับแอมป์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Dual Pulse นะครับ ก็ปรับด้วยความถี่ ตัวนี้ผมตั้งไว้ 10 เฮิรตซ์นะครับ เริ่มต้นมาผมก็กด start ครับ ยก start ขึ้นไป ปรับแอมป์ครับ สมมุติเราเดินกระแสอยู่ประมาณ10แอมป์นะครับ10แอมป์12แอมป์นะฮะ ถ้าดูใกล้ๆนะครับเราก็จะเห็น เข็มมันกระดิกนะครับ ก็คือเข็มของ เข็มวัดแอมป์จะกระดิกอยู่ที่10เฮิรตซ์นะครับ นะฮะระบบพันกระแทกก็ปกติเลยครับเราเปิดขึ้นไปหมุนไปที่12นาฬิกา นะครับ ระบบก็จะเป็นพันกระแทกให้นะครับ นะฮะเข็มแอมป์ก็จะวิ่งอยู่ที่0 10 0 10 0 10นะฮะ ถ้าพันยกเราก็ใช้ตัวนี้ปรับยกขึ้นมาได้เลยครับ ค่อยๆปรับยกขึ้นมานะเหมือนรุ่นปกติทั่วไปนะครับสำหรับระบบพันยกนะครับ เราก็จะเห็น เข็มแอมป์ของเราอยู่ในลักษณะนี้นะครับ นะฮะอยู่ระหว่าง5แอมป์10แอมป์5แอมป์10แอมป์นะครับ โดยที่เข็มนั้นกระดิกอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่ามีระบบพันซ้อนเข้าไปนะครับ ส่วน speed pulse นะฮะก็คือควบคุมของความเร็ว ของเข็ม นะครับก็มีหลายระดับครับเดี๋ยวผมจะตั้งให้ดูนะครับ นะฮะ อันนี้ผมตั้งอยู่ที่ระดับกลางนะครับหรือระดับ3นะครับทั้งหมดตั้งได้5ระดับนะครับ นะถ้าย้อนลงมาระดับที่2เนี่ยนะฮะมันก็จะเปลี่ยนจังหวะเร็วขึ้นเห็นไหมครับ จังหวะยกจังหวะกระแทกมันก็จะสลับกันเร็วขึ้นนะฮะอันนี้ระดับที่1นะครับ เห็นไหมฮะจะเร็ว จังหวะที่2ก็ช้าลงมา จังหวะที่3อันนี้เป็นมาตรฐานนะครับ นะฮะจังหวะที่4ก็จะช้าไปอีก นะฮะก็คือเพิ่มช่วงคาบเวลานานขึ้นนะครับ นะฮะ จังหวะที่5นะฮะก็จะนานสุดครับ อาจจะหลายวิครับ นะฮะ ถามว่าระบบอย่างนี้มีประโยชน์อะไรนะครับมีประโยชน์ ใช้งานร่วมกับพันกระแทกนะครับ เราจะเห็นว่า ตอนนี้ พัน มันแบ่งช่วงเวลายกกับ พีคเนี่ย เท่ากัน นะฮะทีนี้เราจะให้มันพีค ช่วงเวลาพีคแค่นิดเดียว นะฮะเราก็ปรับ นะฮะ เราก็ปรับตัวพันกระแทกเนี่ย ปรับคาบเวลาของพันกระแทกเนี่ย เร่งมันขึ้นไป นะมันก็จะขึ้นแป๊บเดียวแล้วก็ลงไปเลี้ยงกระแส นะฮะ เนี่ยเราสามารถจูนได้อย่างละเอียดนะครับ อันนี้ส่วนใหญ่ผมก็จะตั้งไว้12นาฬิกาหรือว่าครึ่งหนึ่ง 50% แล้วก็ speed pulse ผมจะตั้งไว้ตรงกลางนะครับ อันนี้คือระบบการทำงานของพันกระแทก speed pulse พันยก แล้วก็ dual pulse นะครับ ถ้าเราอยากได้ dual pulse ที่ช้าลงเราก็สามารถปรับได้ครับ ลดความเร็วมันลงมาก็ได้ครับ เข็มมันก็จะแกว่งกว้างขึ้นนิดนึงนะครับ เนี่ย5 เฮิร์ตซ์ อย่างเงี้ยครับ ทีนี้ถ้าเราไม่ต้องการใช้ Dual Pulse ถามว่าทำยังไงนะครับ ก็มา ใช้งานในฝั่ง Duty Cycle นะครับ กด Duty Cycle หรือว่าตัวเลขบรรทัดล่างเนี่ย ให้เป็น 100 นะครับ 100 ก็คือจ่ายเต็ม 100% ครับ ปึ๊บ นะฮะก็คือระบบ Dual Pulse ก็จะหายไปนะครับ ถ้าเราจะกลับมาใช้ Dual Pulse ปกติอีก เราก็กด Duty Cycle ลงมาให้เป็น 50% เหมือนเดิมครับ เป็นการแบ่งค่าเวลาครึ่งๆครับ นะฮะ ก็จะเป็น Dual Pulse เหมือนเดิมครับ นะครับ ตัวนี้ก็คือสามารถปรับได้ละเอียดยิบเลยนะครับ ในการทำงานของตัวเครื่องนะครับ นะเวลาเลิกใช้งานนะครับ เราก็ปิดให้หมดนะครับ พันยก พันกระแทก นะครับ มันก็จะเหลือการจ่ายกระแสปกติที่ มีพันแทรกอยู่ด้วยนะครับ นะแล้วระบบ limit กระแสนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราเร่งเร่งไปแล้ว เราเร่งไม่ขึ้นแล้ว อันนี้คือสุดแหละเห็นไหมฮะเร่งไม่ขึ้นแล้วเรามาเร่งตรงนี้แทน เราก็จะเร่งขึ้นไปได้อีกเห็นไหมครับ นะฮะ ขั้วแบตผมมันไม่แน่น นะครับ นะมาแล้ว นะครับเนี่ยฮะเราก็เร่งขึ้นไปได้เนี่ย แล้วแต่ว่าเราจะใช้กี่แอมป์นะครับ อันนี้ก็ลดลงมานะครับเวลาไม่ใช้ก็ปิดให้หมดครับ ปิดให้หมด ปิดพันกระแทก ปิดโวลต์แอมป์ปิด limit กระแส นะฮะ ปิดพันยก แล้วก็จะเปลี่ยนแบตใหม่ เราก็กด stop ลงไปครับ แล้วก็เปลี่ยนลูกใหม่ได้เลยครับ นะอันนี้ก็เป็นการใช้งานคร่าวๆนะครับสำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ